ทดสอบตัว auto steer นะครับ อันนี้ใช้ความเร็วเป็น cruise control นะฮะหนึ่งร้อย นะครับ แล้วก็เปิด auto steer ไว้นะครับ หรือในชื่อของรถเนี่ยก็คือตัว pilot assist นะฮะ หรือ steering assist นะครับ อันนี้คือผมก็ปล่อยมือได้เลยนะครับ ตราบใดที่ถนนเลนยังชัดเจนอยู่เนี่ย รถเขาก็จะรักษาเลนให้เรา แล้วก็หมุนพวงมาลัยให้เราตามเลนนะครับ ซึ่ง เอ่อเรายังคงต้องโฮมือนะครับ ไว้บนพวงมาลัยบ้างนะครับ จับไว้บ้าง ถ้าไม่จับเลยรถเขาก็จะเตือนว่าเออให้เราจับนะครับ เพราะว่าเพื่อความปลอดภัย ตัวนี้มันเป็นระบบ ขับขี่อัตโนมัติเลเวลที่ สอง มันมันไม่ได้เป็น full self driving ยังไงก็ เราฐานะ user ผู้อยู่หลังพวงมาลัยก็คงจะต้อง จะต้องอ่า concentrate กับมัน นิดหน่อยนะครับ อันเนี้ย ทางโค้งข้างหน้าเป็นทางโค้งเนาะ ไม่ได้จับพวงมาลัย อ่ารถมัน รักษาเลนให้เองเลี้ยวเองมือก็ยังอยู่นี่ อ่าโอเค